มาเร็วเจ้าหมีฮ่าฮ่าฉันต้องชนะแน่ๆเลยฮ่าฮ่าไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วจ้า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 
อ่ารอด้วยนี่เนี่ยแจงเลยฮ่า ชนไปแล้วอ่ารอรอด้วยรอด้วยอ่า
เออเจอเจอเจอเอาแกอย่าแซงฉันสิ
อ่า อ่านี่เนี่ยแจงแล้วโอ้ยชนอีกแล้ว
อ่าไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วเออฉันต้องชนะแน่ๆครั้งนี้แหละแกต้องเลี้ยวน้ำมะพร้าวฉันฮ่าฮ่า
ไป นี่แกรอฉันก่อนแกรอฉันด้วยสิ ไปฉันไม่เลี้ยงแกหรอกแกสิต้องเลี้ยงฉันนี่ตีตื้นขึ้นมาแล้วบึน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 
อย่านะอย่าแซงฉันว้ายจะมาเบียดฉันทำไมเนี่ยไว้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 
นี่ไง อ่าแซงแล้วแซงแล้วนี่ไงชนเลยชนเลยนี่ไง
ฉันต้องได้กินน้ำมะพร้าวโอ้โอ้โอ้
อ่าอ่าเดี๋ยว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 
โอ้ โอ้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 
อุ้ย
เอ๊ะ
ติดสะพานแน่เลยอ่ะ
นั่นน่ะสิแล้วทำไงดีอ่ะเจ้าหมี
ฉันปีนขึ้นไปแล้วบึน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 
โอ้โห โอ้ขึ้นว่าอย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ยนี่
ได้บอกไว้ก่อนเลยฉันน่ะโหดไปช่วยเขียนหน่อยเรือไม่ไปแล้ว
เออ เออ โอ้โห
อ่าเรือไม่ไป
เรืออะไรล่ะมาสกูตเตอร์
เรือไม่ไปไม่ อ่าสกูตเตอร์ไม่ไปแล้วว้ายมา
รอฉันด้วยสิเออ
สิ นี่ไงนี่ไงใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว
ไปแล้วจ้าจ้าด้าด้า
ไอ้ ไอ้ไอ้อะไรเนี่ยแกไป
โอ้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 มามามา
ไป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 ฉลามฉลามว้ายโดนเตะโดนเตะ
โอ้ นี่มันฉลามนี่นาเออแต่ว่ามา ฉลามอยากกินฉันเลยนะฉลามไปก่อนแล้วอะเจ้าหมีรอฉันด้วยสิ เอาเดี๋ยวเจ้าหมี
ช่วยด้วยฉลามช่วยด้วย อ่าฉลามฉลามตบฉันปิวมันตรงนี้เลยไม่
แน่
ไม่ อะไร
เขาให้วิ่งบนน้ำแกมาวิ่งบนบกได้ไงเนี่ยฮะ
แกไม่เคยเห็นหมีขึ้นบกหรือยังไงฮะ
อาชีพอาชีพอาชีพอือหืออือหือกล้ามสวยอือหือโอ้สาวมองอยู่สาวมองอยู่
โอ้โห ดูคนนี้สิเจ้าหมีเก่งจังเลยอ่ะโอ้เท่ชะมัดเลยอ่ะ
อะอะไร
อ่าเท่
โอ้กระโดดสูงมากๆเลย
เนี่ยนะเก่ง ไม่เห็นเก่งเลยนี่เอาออกเลยนี่เชอะ
เออ เอาเจ้าหมีเอาออกทำไมเล่า อ่ะ นั่นไง สลบเลย ฉันไม่เกี่ยวด้วยนะ
ดูหน่อย เก่งตรงไหนเนี่ยไม่เห็นเก่งเลยใช่ไหมสาวๆเนาะ ไปอยู่กับหมีดีกว่าหมีเก่งกว่าตั้งเยอะ ไอ้ดึงดึงหมีเด้งหมีเด้งดีเดดึงอะไรฉันเล่นอยู่
หาเจ้าหมีฉันอยากเล่นด้วยอ่ะฉันอยากเล่นด้วยอ่ะ อะไรเนี่ย
มันของฉันฉันเป็นคนหยิบมาเองไปหยิบมาเองเลย
ก็ฉันขอเล่นด้วยสิฮะเออ
ไอ้นี่เด้งอยู่ดึงดึงดึง
อะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่แกเมื่อกี้แกดึงเทมโปลีนฉันออกใช่ไหมเจ้าหมี
ดึง ฮะ อะไรนะ
อุ้ยบังอาจมากนะอุ้ย
อะไรของแกอีกเนี่ยฮะแกร่วงมาเองเนี่ยมันโทษฉันฉันบอกไว้ก่อนเลยฉันเป็นคนถูก
อือหือช่างกล้าพูด
นี่เจ้าหมีแกเป็นคนผิดนะไปทำเขาก่อนนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
ทำอะไรฮะนี่แกฉันอุตส่าห์ช่วยผู้หญิงสองคนนั้นนะไม่นานน่าจะเสร็จด้วยน้ำมือของเจ้านี่บอกไว้ก่อนเลย
งั้นเอางี้เรามาแข่งเทมโปลีนกัน
ฮะ
อะไร
เออแข่ง
ท้าแข่งเหรอ
ใช่
เอ๊ะเจ้าหมีเอาไงอ่ะ
เออ
อ้าแข่งกับฉันนะนะนี่แกบังอาจมากมากล้าท้าแข่งกับฉันถ้าอย่างนั้นก็มาเจอกันเลยดีกว่ามามามาเลยมาเลย
ได้เลย
มาเลยมาตามมาเลยมา
เฮ้ยท้าใช่ไหมได้
เอ้าแล้วฉันล่ะ งั้นฉันเป็นพิธีกรละกัน
แกก็เป็นกรรมการมานี่เร็วเร็วมา
ตาตาดาตาดานี่คือการแข่งขันระหว่างเจ้าหมีกับนักกล้ามนะครับกติกาก็คือให้กระโดดแทมเบอรีนข้ามไปฝั่งนู้นนะครับทางเกาะนี้ใครมาถึงก่อนคนแรกเป็นผู้ชนะไปเลยโอเคทุกคนพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็สามสองหนึ่งกระโดดได้ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับเจอเจอโอ้ยเจ้าหมีกระโดดไม่ขึ้นเจอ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 มาแล้วโอ้เจ้าหมีเจ้าหมีดำเจ้าหมีดำเจ้าหมีดำเอ้ย
เอ้ยกระโดดแล้วกระโดดไม่ถึงนี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่กระโดดแล้วกระโดดแล้วฮ่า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 กระโดดฮ่า
อึดอึด ว้า
ถึงแล้วยี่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 ชมน้ำหน้าชมน้ำหน้าเดี๋ยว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 ชมน้ำหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันชนะแกเดี๋ยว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 
เอ้ย รับไม่ได้แพ้แล้ว
อ๋อ
ไอ้
ผ่าน
ระเบิด
อะไรเนี่ย
เอ้ยโอ้ย
ไอ้ไอ้
ผิดกติกา
เอ้ยแกตาย
อะไรแพ้แล้วพา
นะ
ซะเถอะเอ้ยแกทั้งคู่
เนี่ยผิดกติกาแพ้แล้ว
ใช่ใช่
นั่นแหละเอ้
พาเนี่ยดูดิเออ
ยเอาไปนี่ไป
อะไรเนี่ย
แพ้แล้วพาเนี่ยอะไรอ่ะ
เอาระเบิดไป
นายแพ้แล้วนะ
อ่าอ่า
กิน
เออนายแพ้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แพ้แล้วพา
Headshot.
นี่ไงมันไส้ แพ้แล้วพานต้องทำโทษ
แกก็ผิดกติกา ฟาวทั้งคู่
ผิดตรงไหนยังไง
ต้องไปแข่งใหม่อีกรอบนึงเลยพกอาวุธมาได้ไงเนี่ยฮะ
ก็มันพกอาวุธมาก่อนน่ะ
เอามันลงน้ำสิเห็นแล้วแบบ
ลงไม่ได้ด้วยอ่ะ
นี่เมื่อกี้แกฟาวทั้งคู่เลยนะฉันปรับแพ้ครั้งนี้ต้องมาแข่งกันใหม่เลยเข้าใจมาฮะเองสองคนเนี่ยฮะไม่ใช่คนสิ
อะไร ฉันชนะไปเถอะฉันบอกไว้ก่อนเลยฉันชนะ
ฮะ หนึ่งตัวกับอีกหนึ่งคน ฮะ
อ่ะนี่แกเรียกฉันเป็นตัวไม่ได้นะฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะมนุษย์หมีเข้าใจป่ะ
นี่แกเป็นหมีไม่ใช่มนุษย์อีกคนก็เป็นคนแล้วไม่ต้องเถียงกันได้ละฮะ
แล้วแกก็เป็นปีศาจ
ปีศาจอะไรฉันเป็นกรรมการต่างหากโอเคครั้งนี้อ่ะ
ปีศาจลูกชิ้นไง
โอ้ย จะได้เล่นไหมเนี่ยฮะเจ้าหมีครั้งนี้เนี่ยฉันน่ะจะให้แข่งว่ายน้ำกันใครไปถึงเส้นชัยก่อนคนนั้นเป็นฝ่ายชนะโอเคไหม
เออ โอเคสบายสบายมากเลยเชอะมาเจอกันเลยดีกว่ามาอย่าพูดมากมามาเลยมามามา
อ่ะพร้อมกันยังห้ามพกอาวุธนะเจ้าหมีเก็บไม้เดี๋ยวนี้เลย
เออเจ็บก็ได้เชอะ
เดี๋ยวแกไปไล่ทุบคนอื่นอีกเนี่ยฮะโอเคพร้อมนะสาม
อ้ำ
สอง หนึ่งว่ายได้เลยจึ๊บอ่าลงแล้วโอ้เจ้าหมีว่ายน้ำใหญ่เลยโอ้
อ่าปุ๊บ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 ว่ายน้ำว่ายน้ำปุ๊บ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 ว่ายน้ำปุ๊บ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 ว่ายน้ำอ่าปุ๊บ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 ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำไอ้ไอ้ไอ้เป็นตะคริวช่วยด้วยไอ้เป็นตะคริวเป็นตะคริวไอ้
อีกคนเดินนะครับอีกคนไม่ว่ายนะครับโอ้ โอ้ เดินบนน้ำโอ้โห เอา เจ้าหมีจะเป็นตะคริวได้ไงเนี่ยอ่า
อ่า อ่าเป็นตะคริวอ่าไอ้เป็นตะคริวช่วยด้วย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 
เอาแล้วอีกคนไปไหนแล้ววะ อ๋ออีกคนว่ายน้ำอยู่โอ้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
คนนี้จะเข้าเส้นชัยแล้วแต่ว่าเออเอ๋ย
อ่า อ่า อ่ะอ่ะอ่ะเป็นตะคริวเป็นตะคริว
ข้างหน้าข้างหน้ามันฉลามนี่นา ฉลามตัวนั้นเจ้าหวี no
อ่าเป็นตะคริวช่วยด้วยไม่อ่าเป็นตะคริวไม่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 เอาไม่เอาไม่ฉลามฉลาม่
ไม่ เจ้าหวีหนีแล้ว ฉลามข้างหน้าไม
อ่ะอ่ะไม่ไม่ไม่ช่วยด้วยช่วยด้วยอ่า
เร็วๆมันว่ายมาแล้วนั่นไงเห็นไหม
ช่วยด้วยไม่ ไม่
ไม่
ไม่ อ่าช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยมาช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่เจ้าหมี
เอ๊ะฮะไงไงไงฮะฮะ
นักกล้าม
ฮะ
คนเมื่อกี้อ่ะโดนกินไปแล้ว
ฮะ นักกล้ามโดนกินเหรอนักกล้ามโดนฉลามกินแล้วเหรอ
แย่แล้วไอ้ฉลามตัวนั้นล่ะที่มันน่ะไล่เราตั้งแต่แรกเลยเจ้าหมีจำได้ไหม
จำได้จำได้ตัวนั้นอะนะไอ้ตัวนั้นตัวนั้นมันดุมากเลยนะมันเป็นฉลามที่สายพันธุ์ดุมากเลยนะมันฉลามเด็กก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แต่ที่รู้อะ
ใช่ เราต้องไปแจ้งทุกคนแล้วนะว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยในการว่ายน้ำเออ
ไอ้ ไอ้เราต้องไปแจ้งทุกคนแล้วว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยในการว่ายน้ำเราต้องไปแจ้งทุกคนแล้วไปตามกันเลยมาเลย
รอฉันด้วย อาเจ้าหมีมาสอยมะพร้าวทำไมเนี่ยฮะ
ให้เก็บมะพร้าวเก็บมะพร้าวเก็บมะพร้าวอะไรนี่เราต้องการน้ำมะพร้าวนะบอกไว้ก่อนเอาไว้ล้างหน้า
เอาแล้วฉลามตัวนั้นน่ะเอาไงเนี่ยฮะเดี๋ยวนะ มะพร้าวเอาไว้ล้างหน้าได้ <laughs> จะบ้าเหรอ
ก็ล้างหน้าแกไง
เน่ฉันยังไม่ตายเจ้าหมี นี่อะจะรีบสอยก็รีบสอยสิอ่ะฉันรออยู่เนี่ยฮะเอ้ยเอ๊ะ
นี่ไงสอยมะพร้าวนี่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 
เจ้าหมี
อะไรของแกอีกมาช่วยฉันหน่อยเร็วสอยมะพร้าวเนี่ย
เจ้าหมี ข้างหลัง จะข้างหลัง
อะข้างหลังเข้ามา อะอะไอ้ไม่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 นี่มันตัวอะไรอะไอ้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 
จะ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 ฉลามนักกล้ามมาแก้แค้นแกไง
ฉลามนักกล้าม
ไม
จะบ้าเลยฉลามนักกล้ามไม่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 เร็ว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 เฮ้ยจริงจริงนี่เนี่ยนี่จะเอาเหรอฮะนี่มาดิ
่ จิ้มมันสิ จิ้มมันสิ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าจะจะจิ้มมันจิ้มมัน
เข้ามาดิเข้ามาดิมามามาเข้ามาเข้ามาจิ้มนะจิ้มไส้แตกจิ้มจิ้มบอกไปก่อนเลย
จิ้ จะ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 เจ้าหวีเจ้าหวี
นี่ไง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 นี่นี่อ่าไอ้ไอ้ไอ้
ฉันไปก่อนนะ ไปแล้วว้า
อ่าอ่ารอด้วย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 ไม่รอด้วยอ่า
เร็วเร็ว
รอด้วย
โอ้โห
รอด้วย
โอ้โห
รอด้วยอ่า
โอ้
อ่ารอด้วยไอ้
โห ไปแล้วจ้า
ฉลามนักกล้าวิ่งมาไอ้ฉลามนักกล้าวิ่งมาแล้ว
เฮ้ยหลบเร็วหลบเร็วหลบเร็ว
ลบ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 
เฮ้ย มันขึ้นไปแล้วเจ้าหมี เออ
ฮะมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วมันไปไหนของมันนั่นน่ะมันไปไหนของมัน
ฉันจะไม่รู้หรอแล้วเราเอาไงต่อดีเนี่ยจะทิ้งฉลามไว้ที่นี่เนี่ยนะฮะ
ใช่เราทิ้งฉลามไว้ที่นี่แล้วเรากลับบ้านกันเถอะ
นี่เจ้าหวีเรามีหน้าที่กู้โลกนะไม่ใช่มาทิ้งไว้อย่างนี้เนี่ย
แกพูดเบาๆหน่อยสิพูดเบาๆพูดเบาๆอย่าเดี๋ยวมันได้ยินเข้าใจไหม
นี่ฉลามมันไม่มีหูแล้วไม่ใช่หรอ
นั่นน่ะดิฉลามมันไม่มีหูแต่แกก็ไม่มีหูแล้วแกได้ยินได้ยังไงอะ
เฮ้ยนี่แก กล้ามากนะบุกหลังพวกเราบุกบ้านเราอย่างงี้ต้องโดนหน่อยแล้วเฮ้ยพวกเราลุมตื้มมันเลยเฮ้ยจัดการเฮ้ยจัดการมันได้เยินเบอร์อะไรกันอยู่เอ้าดูดูทำว่าแล้วยังยืนกันอีกเออเสร็จไปหนึ่งเดี๋ยวใจเย็นอ่ะ เอาละนะเอาละเอาละเอาเออนั่นไงอือโดนเคี้ยวไปหนึ่งที
นี่จะดีเหรอเจ้าหมีฮะใช้วิธีนี้มันจะได้ผลเหรอฮะ
ใช่แล้วได้ผลแน่นอนแกแกเชื่อฉันแกออกไปล่อเร็วๆเดี๋ยวฉันจะล่อมันเข้ามาในนี้ฉันเตรียมอาวุธไว้แล้ว
อะ ทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะฮะโอ้
เอาก็แกคือพระเอกของเรื่องเข้าใจไหมพระเอกของเรื่องก็ต้องไปล่อสัตว์ประหลาดมา
จริงสิฉันคือพระเอกจริงๆเหรอ
ใช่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 เป็นพระเอกจริงๆจริงๆแกหน้าตาหล่อที่สุดในทีมเลยเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยไปเลยไปเลย
อ่า จริงเหรอไม่ต้องบอกก็รู้แล้วว่าฉันหล่อ
เออไปเลยไปเลยนั่นแหละ
ดีดีดีเจ้าฉลามฉันอยู่นี่
หลอกง่ายจริงๆเลย
เฮ้ยมันมาแล้วเจ้าหมีเปิดประตูเร็วเร็วเร็ว
หลอกง่ายจริงๆ อ่ามันมาแล้วเหรอมันมาแล้วเหรอเปิดประตูเร็วๆรีบเข้ามารีบเข้ามาเร็วๆเร็วๆอ่า
เร็วเร็ว ไป ว้า กามันมาแล้วเจ้าหมีข้างหลังข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะ
เอ้ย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  ไอ้รีบขึ้นไปข้างบนเร็วแกรีบขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวนี้เลยรีบขึ้นไปข้างบน
อันนี้เนี่ยนะนี่มันไมโครเวฟไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่มันคือไมโครเวฟนี่แกแกต้องรีบขึ้นไปข้างบนล่อมันเข้าใจไหม
เอ๊ะใช่สิก็ฉันเป็นพระเอกนี่ดาฮ่าฮ่าฮ่า
ถูกต้องถูกต้องแกคือพระเอกแกขึ้นไปข้างบนเลยพวกแกคือพระเอกเร็ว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 เลยขึ้นไป
เออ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  นี่ ฉันคือพระเอกฉันคือพระเอกฮ่าฮ่า
ใช่ส่วน ส่วนฉันจะไปแอบเข้าใจไหมจะไปกดสวิตช์เฮ้ยฉลามมันมาแล้วฉลามมันมาแล้วเร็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 ว
เออแต่เออแต่ เจ้าฉลามมาดิสิ ฉลามมาดิสิเออ
ฉลามฉลามมาไอ้อีนี่
เอออะเอ๊ะ
ฮะฮะฮะปิดปิดประตูปิดประตูนั่นแหละเรียบร้อย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮ่าโอเคเปิดสวิตช์อ่า
ว้า ว้า
ฉลามย่างฮ่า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 
ว้า ฉันโดนเผา
ฮ่า ฉลามย่าง
ฉันโดนเผาอ่ะ
ฉลามย่าง
One eternity later.
เย้ได้กินแล้วลูกชิ้นย่างฮ่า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 ลูกชิ้นฉลามย่าง
เออ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาเออ
ก็เป็นพระเอกยังไงพระเอกอะพระเอกต้องเสียสละไงตอนจบตอนจบพระเอกตาย
เกียมขนาดนี้เนี่ยนะ อ้า
แย่อีกรอบ
เออพอได้แล้วโอ้ โอ้